บ้าน น๊อกดาว สำเร็จรูป ประกอบในโรงงานพร้อมติดตั้ง ขนาดกว้าง 3.6 เมตร ยาว 7.2 เมตร สูง 2.8 เมตร ยกพื้นสูง 30 เซนติเมตร มีห้องน้ำในตัว พื้นที่ใช้สอยภายในขนาด 26 ตารางเมตร รายละเอียดเพิ่มเติม ประตูใหญ่กระจกบานเลื่อน หน้าต่างกระจกบานเลื่อน จำนวน 2 บาน ผนัง EPS สีลายไม้กันความร้อน หลังคา EPS กันความร้อน ห้องน้ำในตัวขนาดกว้าง 1.4 เมตร ยาว 1.9 เมตร พร้อมสุขภัณฑ์มาตรฐาน มีระเบียงสำหรับนั่งพักผ่อนหน้าบ้าน มีหลังคาพร้อมระบบไฟฟ้า ตู้ควบคุมไฟฟ้า ปลั๊กไฟ ตามจุด ราคา 450,000 บาท หมายเหตุ ไม่รวม Vat 7% ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ตกแต่ง อำนวยความสะดวกอื่น ๆ ถังแซก ระบบประปา น้ำทิ้ง Happy Interior สร้างขายเช่าบ้านโกดังโรงงานคลังสินค้าสำเร็จรูปสะดวกรวดเร็ว คุณภาพ บริการอย่างมืออาชีพ โทร 0935542878 หรือสแกน QR Code ท้ายคลิปได้เลย